Broadpang สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะพาพี่ๆนะคะไปดูวิธีการ บรอดแคสต์ Line OA สำหรับตัวบัญชีรับรองกันนะคะ เริ่มแรกนะคะเราเข้ามาที่ตัวระบบบอดปังก่อนนะคะ จะเป็นรูปลิงสีเหลืองๆแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะให้เราเลือกไปที่ บรอดแคสต์ Line OA นะคะ จะเป็นฟังก์ชันที่ สาม ตรงนี้เลยค่ะ หน้าระบบนะคะเขาก็จะพาเรามายังหน้า บรอดแคสต์ สำหรับ Line OA เลยนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ตรงนี้ให้พี่ๆทำการล็อกอินบัญชี Line ของตัวเองลงไปก่อนนะคะ การล็อกอินบัญชี Line สามารถล็อกอินได้ยังไงนะคะ ก็คือกดไปที่ปุ่มจัดการบัญชีแอดมิน Line นะคะ ทางด้านขวามือตรงนี้ เป็นการคลิกซ้ายหนึ่งครั้งนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เขาจะมีหน้าต่างเด้งขึ้นมาแบบนี้ค่ะ เป็นหน้าจัดการแอดมิน Line นะคะ ในหน้าระบบนะคะ เขาก็จะมีคำแนะนำบอกกับเราด้วยนะคะ ว่ายิ่งเพิ่มบัญชีแอดมิน Line ที่ต้องการบรอดแคสต์เยอะๆนะคะ ก็จะยิ่งทำให้บรอดแคสต์ได้ไวขึ้นนะคะ ถ้าหากพี่ๆคนไหนนะคะ มีบัญชี Line อยู่แล้วเราก็สามารถมาล็อกอินตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าเกิดพี่ๆคนไหนนะคะ มี Line ที่ใช้ในการบรอดแคสต์เนี่ยไม่เพียงพอ แต่ว่ามีฐานลูกค้าเยอะมากๆนะคะ เราอยากจะได้ Line เพิ่ม สามารถติดต่อซื้อบัญชี Line ราคาถูกนะคะ กับทาง Broadpang ได้ โดยการคลิกที่ปุ่มนี้เลยค่ะ เขาจะพาเราไปหน้าแอดไลน์นะคะ เพื่อสอบถามกับทางทีมงานโดยตรงค่ะ มาดูตรงเพิ่มแอดมิน Line นะคะ การเพิ่มแอดมิน Line จะสามารถเพิ่มได้ทั้งหมด สอง วิธีด้วยกันนะคะ ก็คือการล็อกอินด้วยอีเมล แล้วก็ล็อกอินด้วย คิว อาร์ Code นะคะ ในการล็อกอินด้วยอีเมลนะคะ ตรงนี้จะต้องใช้เป็น Line ที่เป็นเมลธุรกิจเท่านั้นนะคะ เมลธุรกิจเป็นแบบไหนนะคะ ก็คือการที่เราสมัคร Line นะคะ ในเว็บไซต์ของ Line Business นะคะ แล้วก็เลือกเป็นบัญชีธุรกิจนะคะ ถ้าเกิดพี่ๆคนไหนมีบัญชีธุรกิจนะคะ ของตัว Line ก็สามารถมาล็อกอินโดยการใส่อีเมล แล้วก็รหัสผ่านลงไปในหน้าระบบได้เลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็กดล็อกอินด้วยอีเมลตรงนี้ค่ะ เมื่อเราล็อกอินเสร็จเรียบร้อยนะคะ แบบอีเมล ตัว Line นะคะ จะขึ้นมาโชว์ในหน้าจัดการแอดมิน Line แบบนี้เลยนะคะ เขาก็จะมีบอกนะคะว่าเราล็อกอินด้วยอะไรนะคะ อันนี้ก็จะเป็น Line ที่ล็อกอินด้วยอีเมลนะคะ จะเป็น Line ที่ขายของทาง Broadpang เองนะคะ ถ้าเกิดพี่ๆคนไหนอยากได้ Line เยอะๆก็แนะนำว่าให้ซื้อ Line เพิ่มดีกว่าค่ะ เพราะว่าซื้อครั้งเดียวเนี่ยพี่ๆสามารถใช้งานได้ตลอดชีพเลยนะคะ การล็อกอินแบบที่สองนะคะ คือการล็อกอินด้วย คิว อาร์ Code นะคะ การล็อกอินแบบนี้เราสามารถคลิกซ้ายหนึ่งครั้งไปที่ปุ่มล็อกอินด้วย คิว อาร์ Code ได้เลยนะคะ หน้าระบบนะคะ เขาจะขึ้น loading แบบนี้นะคะ ขั้นตอนนี้ให้พี่ๆรอสักครู่นะคะ เดี๋ยวทางระบบนะคะ เขาจะขึ้นเป็น คิว อาร์ Code ให้เราสแกนล็อกอิน Line ลงไปนะคะ นี่นะคะ พอมี คิว อาร์ Code ขึ้นมาแบบนี้แล้วนะคะ พี่ๆก็เอามือถือนะคะ เป็นในรูปแบบ Line ส่วนตัวนะคะ ของตัวเองที่เราเอาไว้ใช้คุยกับเพื่อนนะคะ หรือว่าคุยกับญาติอะไรต่างๆนะคะ เปิดแอป Line ขึ้นมา แล้วก็กดไปที่เพิ่มเพื่อนตรงนี้นะคะ หลังจากนั้นค่ะ ก็เลือกไปที่ คิว อาร์ Code แล้วก็นำโทรศัพท์ขึ้นมาสแกนที่หน้าจอแบบนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็กดล็อกอินค่ะหน้าระบบนะคะ เขาจะขึ้นรหัส สี่ หลักแบบนี้นะคะ ให้เรานำรหัส สี่ หลักตรงนี้มาใส่ใน Line ในมือถือของเราได้เลยนะคะ จะเป็นการยืนยันตัวตนค่ะ พอยืนยันตัวตนเสร็จเรียบร้อยนะคะ เขาก็จะขึ้นกำลังล็อกอินแบบนี้ค่ะ ขั้นตอนนี้พี่ๆรอสักครู่หนึ่งนะคะ พอล็อกอินเสร็จเรียบร้อยนะคะ ระบบก็จะขึ้นเข้าสู่ระบบสำเร็จแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็จะมี ไลน์ นะคะ ที่เราล็อกอินด้วย คิว อาร์ Code นะคะ ขึ้นมาแบบนี้ค่ะ เงื่อนไขนะคะในการ บรอดแคสต์ บัญชีรับรองนะคะสำหรับตัว Line OA ทาง ไลน์ นะคะ เขาจะมีกฎในการส่งข้อความนะคะ ก็คือถ้าเราล็อกอิน ไลน์ ไปหนึ่ง ไลน์ นะคะ ในการ บรอดแคสต์ การ บรอดแคสต์ นะคะ เขาจะส่งได้ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ คนนะคะ แล้วก็ทาง Line OA เนี่ย เขาจะมีระบบพักตัว สามสิบห้า นาที และจะส่งต่ออีก หนึ่งร้อยแปดสิบ พักตัวส่งต่อวนลูปแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะครบฐานลูกค้าที่ระบบดึงมาได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเกิดพี่ๆคนไหนอยากจะบรอดแคสต์ได้ไวขึ้นนะคะ หนูแนะนำว่าให้เพิ่มแอดมินไลน์เข้าไปเยอะๆเลยค่ะ สมมุติถ้าเราเพิ่มแอดมินไลน์ไปสองคนนะคะ ไลน์หนึ่งนะคะ มันสามารถบรอดแคสต์ได้ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ คน ถ้าเพิ่มสองไลน์ก็คูณสอง เท่ากับว่าเราจะบรอดแคสต์ได้ประมาณ สามร้อยหกสิบ คน ก่อนที่จะพักตัว สามสิบห้า นาที และบอร์ดต่ออีก สามร้อยหกสิบ พักตัวส่งต่อแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบค่ะ ยิ่งเพิ่มเยอะมันจะยิ่งสามารถทำให้เราบรอดแคสต์ได้ไวขึ้นแล้วก็เยอะขึ้นนะคะในส่วนของปุ่มที่สามตรงนี้นะคะ จะเป็นปุ่มสำหรับ Refresh Cookie หมดอายุค่ะ ปุ่มนี้นะคะจะใช้ในกรณีที่พี่ๆคนไหนนะคะ ที่ทำการซื้อ ไลน์ เพื่อใช้ในการบรอดแคสต์กับทางเรานะคะ เราจะทำการเพิ่ม ไลน์ นะคะ ให้จากทางหลังบ้านก็คือเข้า User ของพี่ๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ ไลน์ นะคะ เขาจะมี policy อยู่นะคะ ในการล็อกอินเข้าสู่ระบบ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราล็อกอินเอาไว้นานๆ มันจะขึ้นว่าคุกกี้หมดอายุ เราจะต้องล็อกอินใหม่ให้ข้อมูลมันเป็นปัจจุบันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราซื้อ ไลน์ แล้วนะคะ หรือว่าล็อกอิน ไลน์ ไปแล้วเนี่ย แล้วมันขึ้นสถานะคุกกี้หมดอายุแบบนี้นะคะ เราสามารถกด refresh คุกกี้หมดอายุที่ปุ่มสีฟ้าตรงนี้ได้เลยนะคะ เป็นการคลิกซ้ายหนึ่งครั้ง เขาก็จะ refresh admin นะคะ หรือว่า ไลน์ ของเรานะคะ ที่คุกกี้หมดอายุทั้งหมดเลยนะคะนี่นะคะ พอเรา refresh cookie เรียบร้อยแล้วนะคะ สถานะตรงนี้มันก็จะขึ้นว่าใช้งานได้ทั้งหมดเลยแบบนี้นะคะต่อมานะคะ ตรงนี้นะคะ หน้าระบบเนี่ยก็จะมีบอกทั้งลำดับนะคะ โปรไฟล์ ชื่อ ไลน์ นะคะ วันที่ล็อกอิน ล็อกอินด้วยอะไร สถานะ ใช้งานได้หรือคุกกี้หมดอายุนะคะ เพิ่มแอดมินตรงนี้นะคะ เขาจะมาขึ้นโชว์แบบนี้ค่ะ สำหรับ ไลน์ ที่เป็นแอดมินนะคะ ใน Line OA ของเรา เราสามารถเพิ่ม ไลน์ ที่พี่ๆนะคะ ซื้อจากทาง Broadpang เนี่ย เข้าไปใน Line OA ได้นะคะ โดยการใช้งานปุ่มนี้เลยนะคะ เขาก็จะขึ้นให้เลือกชื่อ Line OA ของเรานะคะ แล้วก็ให้เราติ๊กเลือกเลยว่าเราจะต้องการจะเพิ่มเป็น ไลน์ ไหนนะคะ ก็จะเป็นการเพิ่มแบบเป็น โอเปอเรเตอร์ ใน Line OA นั้นๆนะคะ ต่อมานะคะ ในแต่ละ ไลน์ นะคะ เขาก็จะมีปุ่ม Refresh ให้ในแต่ละ ไลน์ ด้วยนะคะ ในกรณีที่เราต้องการจะ Refresh แค่บาง ไลน์ เท่านั้นนะคะ เราก็สามารถมากดปุ่ม Refresh ของ ไลน์ นั้นๆนะคะ ด้านหลังตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือจะติ๊กเลือกแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็กดที่ปุ่ม Refresh แบบนี้ค่ะ ด้านหลังตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นปุ่มลบแอดมินค่ะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องการใช้ไลน์นี้นะคะ ในการ broadcast แล้วเราก็สามารถลบออกได้นะคะ พอเราล็อกอินแอดมินหรือว่าล็อกอินไลน์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ กดกากบาทปิดตรงนี้ไปได้เลยนะคะ ไลน์ที่เราล็อกอินไปนะคะ เมื่อสักครู่นี้ก็จะมาโชว์อยู่ในกล่องทางด้านขวามือตรงนี้เลยนะคะ พี่ๆก็สามารถเลื่อนดูได้เลย เรามาดูวิธีการบรอดแคสต์กันค่ะ วิธีการบรอดแคสต์นะคะ พอเราล็อกอินเสร็จเรียบร้อยเนี่ย ขั้นตอนแรกให้เราทำการเลือก Line OA ที่เราต้องการบรอดแคสต์ก่อนนะคะ วันนี้เราจะบรอดแคสต์เป็นตัวบัญชีรับรองนะคะ เพราะฉะนั้นหนูก็จะเลือกบอทเป็นบัญชีรับรองแบบนี้นะคะ เขาจะมีโล่บอกเลยนะคะว่าตัว Line OA ไหนเป็นบัญชีรับรองหรือว่าเป็นบัญชีทั่วไปนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นบัญชีรับรองก็จะเป็นโล่สีน้ำเงินแบบนี้ ถ้าเป็นบัญชีทั่วไปก็จะเป็นโล่สีเทาแบบนี้นะคะ กล่องด้านล่างนะคะ มาดูที่กล่องแรกกันก่อนนะคะ กล่องแรกจะเป็นกล่องสำหรับการเลือกโฟลเดอร์ในการบรอดแคสต์ค่ะ ใน Line OA นะคะ เมื่อเราคลิกซ้ายเข้าไป เขาก็จะมีโฟลเดอร์ให้เราเลือกนะคะ จะมีทั้งโฟลเดอร์ทั้งหมดนะคะ โฟลเดอร์ Inbox หรือยังไม่อ่านข้อความ อ่านข้อความแล้วคนที่ติดดำเนินการ หรือว่าคนที่เสร็จสิ้นแล้วนะคะ ตรงนี้พี่ๆก็สามารถเลือกบอร์ดได้เลย แต่ค่าเริ่มต้นของระบบนะคะ เขาจะเลือกเอาไว้ที่ทั้งหมดแบบนี้ค่ะกล่องต่อมาค่ะจะเป็นกล่องสำหรับการเลือกแท็กในการบรอดแคสต์ค่ะ การเลือกแท็กนะคะของเราจะมีอยู่ สาม แบบด้วยกันนะคะ ก็คือแบบแรกจะเป็นการส่งหาทุกคนใน Line OA เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราติ๊กเลือกตัวเลือกแรกตรงนี้นะคะ เขาจะส่งหาทุกคนเลยนะคะ ตัวเลือกที่สองนะคะ ตรงนี้จะเป็นการส่งหาลูกค้าทุกคนที่ติดแท็กเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าเลือกเป็นตัวเลือกนี้นะคะ คนที่ติดแท็กนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแท็กอะไรก็ตามนะคะ ตัวระบบจะส่งไปหาลูกค้าที่ติดแท็กทุกคนนะคะแต่ถ้าใครที่ไม่ได้ติดแท็กระบบก็จะไม่ได้ส่งนะคะ แบบที่สามนะคะ จะเป็นการเลือกแท็กที่พี่ๆนะคะ สร้างเอาไว้ในตัว Line OA นั้นๆนั่นเอง มีแท็กไหนบ้าง พี่ๆอยากเลือก broadcast แท็กอะไรบ้างนะคะ พี่ๆก็สามารถเลือกแท็กในการ broadcast ด้วยตนเองได้เลยนะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับพี่ๆ broadcast ได้เลย หนูก็จะเลือกเป็นส่งหาทุกคนนะคะใน Line OA แบบนี้ค่ะต่อมานะคะจะเป็นการตั้งค่าผู้รับเริ่มต้นถึงผู้รับคนที่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นผู้รับเริ่มต้นนะคะ ว่าต้องการให้ระบบเนี่ยเริ่มต้นส่งคนที่เท่าไหร่นะคะ ในหน้าแชท แล้วก็ต้องการให้ส่งถึงคนที่เท่าไหร่ในหน้าแชทนะคะ ก็สามารถมาระบุเป็นตัวเลขตรงนี้ได้เลย แต่ว่าหนูแนะนำนะคะว่าสองกล่องนี้นะคะ เราไม่ต้องไปแก้ไขอะไรก็ได้ค่ะ ตั้งเป็นค่าเริ่มต้นเอาไว้ได้เลยนะคะ เพราะว่าตรงนี้นะคะทางทีมงานเขาได้เซตเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อที่จะให้พี่ๆสามารถบรอดแคสต์ไปได้มากที่สุดเท่าที่จะสามารถบอดได้นั่นเองค่ะ ส่วนกล่องสุดท้ายตรงนี้นะคะ จะเป็นกล่องในการตั้งเวลาในการบรอดแคสต์นะคะ ในกรณีที่เราอยากจะตั้งเวลานะคะ พี่ๆสามารถมาเลือกตั้งเวลาในกล่องนี้ได้เลย โดยการคลิกซ้ายหนึ่งครั้งนะคะ เขาจะขึ้นเป็นหน้าต่างเล็กๆขึ้นมาแบบนี้นะคะ เป็นหน้าต่างของตั้งค่าเวลาบรอดแคสต์ในหน้านี้นะคะ เขาก็จะมีให้เราเลือกวันที่ด้วยนะคะ เราสามารถพิมพ์วันที่ที่เราต้องการลงไปตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าจะกดที่รูปปฏิทินขึ้นมานะคะ เป็นการคลิกซ้ายหนึ่งครั้งแบบนี้ก็ได้ เพื่อเลือกวันที่นะคะ และต่อมานะคะจะเป็นการเลือกเวลาค่ะ เหมือนกันเลยค่ะ พี่ๆสามารถพิมพ์เวลาที่เราต้องการลงไปตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าจะเปิดเป็นรูปนาฬิกาขึ้นมาเป็นการคลิกซ้ายแบบนี้ก็ได้นะคะ อันแรกนะคะจะเป็นในส่วนของชั่วโมงนะคะ ส่วน แถวที่สองตรงนี้นะคะจะเป็นในส่วนของนาทีค่ะ พอเราได้วันที่และเวลาเสร็จเรียบร้อยนะคะ ตรงนี้พี่ๆสามารถกดยืนยันตั้งเวลาที่ปุ่มนี้เป็นการคลิกซ้ายหนึ่งครั้งได้เลยนะคะ เวลาที่เราตั้งเอาไว้นะคะ ก็จะมาโชว์ในกล่องนี้เลยนะคะ แต่ถ้าในกรณีที่พี่ๆนะคะ ไม่อยากตั้งเวลาแล้วอยากจะบอร์ดเลยนะคะ พี่ๆก็สามารถคลิกซ้ายอีกหนึ่งครั้งนะคะ เข้ามาที่กล่องนี้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็กดที่ปุ่มสีแดงเพื่อเป็นการยกเลิกตั้งเวลาได้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการยกเลิกตั้งเวลาเรียบร้อยค่ะ มาดูในส่วนของการใส่ข้อความรูปภาพหรือว่าคอนเทนต์ในการบรอดแคสต์กันนะคะ ขั้นเริ่มต้นนะคะ ระบบเขาจะมีกล่องในการใส่ข้อความต่างๆ ขึ้นมาให้หนึ่งกล่องแบบนี้นะคะและเขาจะมีให้เราเลือกนะคะว่าเราอยากจะให้กล่องนี้ใส่เป็นข้อความนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากจะให้ใส่เป็นข้อความก็ให้คลิกไปที่ไอคอนแรก เขาก็จะให้เราพิมพ์ข้อความ แต่ถ้าอยากให้กล่องนี้ใส่เป็นรูปภาพ เราก็เลือกเป็นไอคอนที่สองตรงนี้นะคะ เขาก็จะให้เราเนี่ยเปิดไฟล์รูปภาพขึ้นมานะคะ แล้วก็เลือกรูปภาพในการบรอดแคสต์ได้เลย ส่วนไอคอนที่สามตรงนี้นะคะ จะเป็นไอคอนสำหรับอีโมจิค่ะ ทางระบบเรานะคะจะมีอีโมจิขึ้นมาให้พี่ๆเลือกใช้ด้วยนะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนนะคะ อยากที่จะให้ข้อความน่าอ่านมากยิ่งขึ้นนะคะ หรือว่ามีลูกเล่นเล็กๆน้อยๆให้ดูน่าสนใจนะคะ พี่ๆก็สามารถมาเลือกอีโมจิตรงนี้ใส่ไปในข้อความที่เราต้องการได้เลยนะคะไอคอนที่สี่นะคะ จะเป็นไอคอนสำหรับการ broadcast card message แบบนี้นะคะ มันจะเป็นตัว card type message นะคะ ซึ่งเราสามารถไปสร้างตัว card type message ตรงนี้ได้ใน Line OA นะคะ พอเราสร้างใน Line OA โดยตรงเสร็จเรียบร้อยนะคะ ตัวระบบเขาก็จะดึง card type message ที่เราสร้างเอาไว้นะคะ มาโชว์ในหน้านี้เลยนะคะ ส่วนไอคอนสุดท้ายนะคะ ไอคอนที่ห้าจะเป็นการ broadcast คูปองค่ะ เหมือนกันกับตัว card type message เมื่อสักครู่นี้เลยนะคะ เราก็สามารถไปสร้างตัวคูปองนะคะใน Line OA ได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าเกิดพี่ๆคนไหนหาไม่เจอนะคะ ว่าสร้างตัว card type message กับคูปองในไหนนะคะ ในสองฟังก์ชันนี้นะคะ เขาจะมีปุ่มให้เราคลิกเพื่อไปสร้าง card type message หรือคูปองนะคะ พี่ๆก็สามารถคลิกที่ปุ่มนี้ได้เลยนะคะ เขาก็จะพาเราเข้าไปยัง Line OA ของเรานะคะ สมมุติว่าถ้าเราสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เรากลับมาที่หน้าระบบแบบนี้นะคะ หน้าระบบเขาจะมีแจ้งเตือนเด้งขึ้นมาว่าให้เรานะคะกดปุ่ม refresh เพื่อให้ตัวระบบดึงข้อมูลที่เราเพิ่งสร้างเมื่อสักครู่นี้นะคะ ตัว card type message หรือว่าคูปองอะไรต่างๆ ให้ระบบเขาดึงข้อมูลมาอีกรอบหนึ่งนะคะ เราก็สามารถกดที่ปุ่ม refresh ตรงนี้ได้เลยนะคะ ตัวระบบนะคะสามารถเพิ่ม bubble นะคะ หรือว่าเพิ่มกล่องตรงนี้นะคะ ได้สูงสุดถึงห้า bubble เลยนะคะ วิธีการเพิ่มก็คือพี่ๆสามารถคลิกที่ปุ่มเพิ่มตรงนี้นะคะ เพื่อเป็นการเพิ่มกล่องขึ้นมาแบบนี้นะคะ จะเพิ่มได้สูงสุด ห้ากล่องเลย หากกล่องไหนที่พี่ๆไม่ใช้งานนะคะ พี่ๆก็สามารถกดรูปกากบาทนะคะ ทางมุมขวาของกล่องตรงนี้เพื่อลบออกได้เลยนะคะ วันนี้นะคะหนูก็ได้เตรียมคอนเทนต์ในการที่จะ broadcast ตัว Line OA บัญชีรับรองของเรามาเรียบร้อยค่ะ bubble แรกนะคะ ตรงนี้หนูจะเลือกเพิ่มเป็นตัวรูปภาพก่อนนะคะ เราจะส่งรูปภาพไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะค่อยเอาข้อความตามหลังนะคะ เพื่อที่ข้อความเราเนี่ยจะได้ไปโชว์ในหน้าแชทของลูกค้าตอนเรา broadcast ไปด้วยนะคะ หนูก็จะเลือกเป็นรูปภาพนะคะ แล้วก็ bubble ที่สองนะคะ วันนี้เราจะบอร์ดกันสอง bubble นะคะ ก็จะใส่เป็นตัวข้อความแบบนี้ค่ะหนูจะแนะนำว่าให้ใส่สอง bubble นะคะ ในการบอร์ดก็คือ หนึ่ง รูปภาพ หนึ่ง ข้อความ เพื่อที่จะให้ตัวระบบนะคะ broadcast ไปได้เป็นความเร็วปกตินะคะ ยิ่งเราเพิ่ม bubble ในการบอร์ดเยอะเท่าไหร่นะคะ มันก็จะยิ่งใช้เวลา broadcast นานขึ้นเท่านั้นนะคะ ในส่วนของคอนเทนต์นะคะ เวลาเราใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย แล้วเราอยากจะปรับเปลี่ยนนะคะ เราไม่อยากเอารูปภาพขึ้นก่อนแล้ว แต่เราอยากเอาข้อความขึ้นก่อนนะคะ พี่ๆสามารถกดปรับตัวกล่องได้นะคะ มันจะมีลูกศรปรับขึ้นนะคะ แล้วก็ลูกศรปรับลงตรงนี้นะคะ ถ้าเราต้องการที่จะให้ข้อความนะคะ มันส่งไปก่อนนะคะ ให้มันเป็น bubble แรกเนี่ย เราก็สามารถมาปรับตรงนี้ได้นะคะ ก็คลิกซ้ายหนึ่งครั้งนะคะ ที่ลูกศรปรับขึ้นแบบนี้นะคะ มันก็จะเป็นการปรับ bubble ให้ตัวข้อความนะคะ มันไปก่อนรูปภาพแบบนี้ เราสามารถดูใน preview ทางด้านซ้ายมือตรงนี้ได้เลยนะคะ แต่ว่าหนูจะใช้เป็นรูปภาพก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นหนูจะปรับขึ้นไปแบบนี้นะคะ ตรง preview ตรงนี้นะคะ มันจะเป็น preview ที่ให้เรานะคะ ตรวจเช็คความถูกต้องอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็จะเป็นในรูปแบบการ broadcast นะคะ เวลาลูกค้าได้รับข้อความเนี่ย เขาจะเห็นเป็นหน้าตาแบบไหนนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้เลย ถ้าเกิดพี่ๆนะคะ เช็คคอนเทนต์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าถูกต้องตามที่เราต้องการ เลือกเพจเลือกอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้พี่ๆก็สามารถคลิกที่ปุ่มเริ่ม broadcast ได้เลยค่ะ เป็นการคลิกซ้ายหนึ่งครั้งนะคะ เมื่อเราคลิกซ้ายหนึ่งครั้งนะคะ เขาจะขึ้นบอกกับเรานะคะว่าเราต้องการ broadcast ไปยังบัญชี Line OA นี้ แล้วก็บัญชี Line OA นี้นะคะ เป็นบัญชีทั่วไปหรือรับรอง อย่างเช่นตรงนี้นะคะของหนูเป็นบัญชีรับรอง มันก็จะขึ้นว่าของเราเนี่ยเป็นบัญชีรับรองนะคะ ก็จะกระพริบกระพริบอยู่ตรงบัญชีรับรองตรงนี้เลย หน้านี้นะคะจะเป็นการขึ้นบอกเราเฉยๆนะคะ เราก็สามารถกดเริ่ม broadcast ที่ปุ่มสีเขียวตรงนี้เป็นการคลิกซ้ายหนึ่งครั้งได้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะระบบก็กำลังทำการดึงลูกเพจอยู่นะคะ ในการ broadcast นะคะ ระบบจะเริ่มดึงลูกเพจก่อนทุกครั้งนะคะ ระยะเวลานะคะจะขึ้นอยู่กับฐานลูกค้าที่เรามีนะคะ ว่ามีมากหรือว่ามีน้อย ถ้าเกิดว่าระบบดึงลูกเพจเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถึงจะเริ่มนำส่ง broadcast ให้นะคะ สามารถเช็คสถานะได้จากตรงนี้เลยนะคะ ตรงสถานะเขาจะขึ้นว่าเรากำลังดึงลูกเพจ หรือเรากำลัง broadcast อยู่นะคะก็เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับวิธีการ broadcast Line OA สำหรับตัวบัญชีรับรองนะคะ ยังไงก็ขอให้พี่ๆได้ยอดขายปังๆนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีค่ะ